ผมคิดว่า เราอาจจะต้องลง ตะคูเหมือนเดิมท่านถ้าเราถึงแล้วนะ
โอ้โหไม่น่าถึงน่าจะถึง
ถ้างั้น
โพชิงกิ
เราลงนี่
โอเคโอเค
มาแตวนะท่าน
มิวต้าหรือเปล่า
ไม่รู้ข้าอยากพูดคำว่ามาแตวก็เลยพูด
ผู้พันชิมอยู่ไหม
อยู่
โอ้โอเค
นอนอยู่นอน
ฮะ
อยู่นอนอยู่
ท่านนอนในสมรภูมิรบอย่างนั้นเลย เรากระโดดแล้วนะ เรากำลัง landing ลงสู่พื้น ผู้พันชิมได้ยินหรือไม่ ทราบแล้วเปลี่ยน
ผมเป็นศัตรู 13:15 น
บ่ายโมง
บ่ายโมงอย่างนั้นเลย
สามตัวหน้าเรา ขวาสอง
แต่เราถึงพื้นก่อน
ซ้ายหนึ่ง
เราได้เปรียบผู้พัน
ขวาสองซ้ายหนึ่งซ้ายมาตีหนึ่ง
ข้าลงบ้านขนมปัง
โกดังนู้นโกดังนู้นผู้พัน
โอ้เสียงเท้าลุมล้อมข้า โกดังไหน บอกข้าที
ที่ผม mark ผู้พัน
โอ้ยเหี้ยโอ้โหเกือบลั่นใส่เบสแล้วมึงเอ้ย
นี่ท่านเรียกไม่ให้เกียรติข้าอย่างนั้นเลย
ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เฮ้ย อ๋อโอ้โหเห็นทหารซ้ายเป็นคนกูเลยจะเชื่อ
มีเสียงอะไรเลยผู้พัน
ตรงไหนตรงไหน เฮ้ยข้าได้ยินเสียงตีน
ตรงไหนงั้นหรือ
ไม่รู้ข้าปาระเบิดเช็คไปก่อนแล้วกัน
ข้าจะวิ่งลงสองไปชาร์จ โอ้ข้าเห็นแล้ว หน้าข้าเลย
ตรงไหน
น็อกน็อก
โอเค สวยงาม
ข้าไม่รู้จริงหรือไม่ โอ้ยใครปาระเบิด
หาของก่อนผู้พัน
ข้าสัมผัสได้ว่ายังมีอีก
มีอีกงั้นเลย
แม่นแล้ว
ข้าขอ ข้าขอฟังผู้พัน
เฮ้ยข้าเจอแล้ว
ตรงไหนอย่างนั้นเลย
ข้าบางผิดขออภัยด้วย
ท่านหลอกข้า
ข้าหวาดกลัวเหลือเกิน สมรภูมินี้มันช่าง ดูเดือด
อย่าหวั่นๆไปน้องพี่
ท่านพูดไม่ให้เกียรติข้าเลย
โอ้ ข้าขอโทษ
ไวเบส
อ้าว ท่านเหิมเกริมอย่างนั้นเลย
พบศัตรูหรือไม่
ข้ายังไม่พบเลย จ่าคิง พบข้าศึกหรือไม่
ไม่พบเลยผู้พัน เงียบมาก
เจ้าจงอย่าประมาท
ข้าว่า เราควรเคลื่อนทัพเข้าวง สู่พื้นที่ปลอดภัย ก่อนที่เราจะตายวงเหมือนตาที่แล้วอีก
โอเคผู้พันเป็นความคิดที่ดี
ท่านพูดถูก
ข้าคิดว่ามันยากลำบากเหลือเกิน กับการที่เราเล่นนอกวง ข้าเจอรถ
ไปกันเถอะผู้พัน
ตรงนั้นมีรถสี่ยังไงล่ะ
โอ้หอตรงนี้อย่างเยอะ
โอ้ข้าได้ยินเสียงปืน
เสียงปืนซ้ายผู้พัน
ทางขวา ตรงไป ตรงไป
ตรงไหนกันหรือ
จอดรับ ผู้พันชิมก่อน เดี๋ยวผู้พัน ก่อนที่พวกกูจะตาย
กำลังไป กำลังไปกำลังไป มันเก็บยาน้ำนี่ยาน้ำเต็มเลย ไปเร็วเร็ว ท่านปลอดภัยกันเลย
ข้าลองซ้อมดูเฉยๆ เราไปกันเถอะ
โอเคผู้พัน
ข้าคิดว่าเราควรไป อยู่ที่โพชิงกิ
ของแต่ปืนครบจัดเลยอะ
กูไม่มีอะไรเลยนะ
ดากูนอฟต้องดากูนอฟต้องแรงแน่ๆเลยของแต่ปืนมันครบจัดอะ
ข้าคิดว่าเราควรไปที่นี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ่าคิงเหยียบเบรกหน่อย
สบายมากผู้พัน
ข้าคิดว่าเราควรไปที่นี่ โกตา กาตา
ไปไปอย่ารีรอ
เราควรจะหยุดที่เมืองนี้ไหมผู้พัน
ไม่เราควรไปต่อ
ไปที่มาร์ค
คนผู้พันขวา
ไหนเขาเห็นแล้วจอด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 ท่านต้องจอด
ซ้ายก็มี โอ้ต้นนี้ก็มี
จอด จอดดีไอเวน โอ้โหจ่า
ไม่รู้ผู้พัน
มึงไม่ทำความสั่งเลย จ่ามึงทำไงเนี่ย
เพื่อชีวิตที่ดี
โอ้ยจ่าเห็นไหมน่ะ
โอ้ย
ต้นไม้ต้นไม้
กูอยู่ cover เดียวกันผู้พัน
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
น้องหนึ่ง
ผู้พันชาร์จเลยงั้นอ่ะ
ข้ากำลังจะชาร์จข้ากำลังจะชาร์จ
น้องสองน้องสอง
ต้นไม้นี้ ตายตายตาย
ยิงคมคมกริบ โอ้ย พลทหาร
ผู้พันเข้าบ้านด่วน
ข้าได้ยินเสียงไกลๆแถวๆนั้น เฮ้ย
โอ้ยพลทหาร ตรงไหนตรงไหน
ดาวดาว
มีอีกมีอีก
มาให้เราดิ
ผมขอพันยาผู้พัน
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เฮ้ยจะดาวจะดาวจะดาว
มาดิมาดิเพื่อน
มาเข้าบ้านก่อน
mark อยู่ mark อยู่ mark อยู่
ไหนวะ
ตรง mark เหลืองอ่ะ คิงคิง
มาเข้าบ้านก่อน
นอกบ้านนอกบ้านนอกบ้านมึงอ่ะติดกำแพงบ้านเลย
โอเคผมนี่เดี๋ยวผู้พัน
ผมช่วยส่องไกด์ให้อยู่
มันปาสโมก
สองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก โดนไปสองสามนัดเลยอะ
มันอยู่ไหนผู้พัน
กำแพงบ้านกำแพงบ้าน
มันเข้าไปในบ้านแล้ว
เสียงรถมาผู้พัน
ไว้ในบ้านคิง
โอ้ย โอ้โหแม่งซุ่มโป่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันมีพีเข้าสู่ผู้พัน
โอ้โหเรียบร้อย
มันเข้ามาตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันผู้พัน
ดูฝีมือของผู้พันชิม
ตัวเดียวในบ้านผู้พัน
สองตัว มันมีอยู่สองหน่วย
ลุย
รอไปแล้ว
ฟังเสียงดิ
รอไปแล้ว ในบ้านในบ้านในบ้าน เฮ้ยผู้พันชิม เก็บบูชิปของพวกข้าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งข้างนอกข้างนอก วิ่งตามตูดมาวิ่งตามตูดมา เฮ้ยสวยจัด
ผู้พันพันยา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 
พันยาก่อนพันยาก่อน
ใจเย็นๆนะผู้พัน
ผู้พันนี่ฝีมือกล้าหาญมาก
มีระบบเราเรียนฉุกเฉินอะ
ผู้พันปลดเก็บบูชิป
อุ้ย พันเมืองข้างหน้ามีชุบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ของพวกข้าอยู่ซ้ายมือซ้ายมือ เดินตรงไปซ้ายมือ นั่นละ
นั่นแหละ
แล้วหอยเป็นไงวะหรือว่าเก็บไว้
สองกล้องเลยผู้พัน
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วน่าจะครบแล้ว
ข้างหน้ามีที่ชุบผู้พันมาให้แล้ว จะอยู่นอกวงต้องรีบไปนะวงไกลมาก มีรถอยู่แถวนี้
ได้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 
มีรถมีรถ
เป็นไหนวะ
มีรถมาชิม ไปแล้วมันไปแล้ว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 
ตรงไหน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
รถอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้คิงขี่ไปไหนอะ
อืม ซ้าย
โอ้ยไอ้เฮียหมุนมั่วเลยสัตว์เขาจะบอกถูกไหมล่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
นั่นน่ะโอ้ยไอ้ควายเอ้ยรถคันเบลเลอร์
ขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจอดในเงา
มาร์คให้หน่อยดิตรงไหนอ่ะ
มาร์กแล้ว โอ้ท่าน ขึ้นทางประตูสิท่าน
มาร์คต้องมาเหรอ
โอ้โหท่าน ท่านไม่มองกระจกเลยเลย
Sorry sorry
ว่าแต่ท่านกำลังจะตุยเย่แล้วนะ
ให้ไหนปั๊มยาก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้พัน
ได้ยัง
คิดไวทำไว
พวกท่านฟื้นหรือยัง
กด
ยังมึงชุบไม่ติด
กดไปที่ผู้พันกด
ฮัลโหลมึงชุบไม่ติด
กดสิผู้พันกดสิ เบอร์ผู้พัน
เว้ย
วงอยู่ไหนนี่
โอเค มึงรีบไปขึ้นรถแล้วก็รีบไปเลยผู้พัน
เอาเราต้องไปนี่
ปั๊มยาก่อนเลย
ข้าว่าเราน่าจะต้องไปลงที่
ต้อง ใช้บอลลูนอ่ะ
บ้านหลังนี้มากกว่า
บอลลูนใช้ไงอ่ะ
โอเค บ้านนี้วง
รอก่อนรอก่อน
ผู้พันเห็นเกมว่าบ้านนั้นจะมีคน
มึงส่องที่ตีนนี่ เอามึงใช้ยังอ่ะกดใช้ดิ
บอลลูนใช้ไงอ่ะ
กดใช้ดิ
กดแล้ว
มาแล้วมาแล้วเสียงเครื่องบินมาแล้วมึงกดหันรอบๆนี้มีเชือกเปล่า
ไม่มีอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ได้กดใช้เลย
นั่นมันเรือนี่ผู้พัน
ใช้ไงอ่ะโอ้ขึ้นรถดีกว่าเดี๋ยวจะตายซะก่อน ยาหมดแล้ว
กลัวตาย โอ้มันทางตันท่านไม่เห็นหรือ ท่านนี่โง่เขลาในการขับรถมาก
แล้วโอ้ย เข้าวงถึงทันไหมเนี่ยยาหมดเกลี้ยงเลย
10 วิผู้พัน
นี่ท่านไม่เหยียบเบรกเลยอย่างนั้นเลย
จังหวะนี้เบรกเอาไม่อยู่แล้ว
นี่ท่านเคยอยู่ใน Fast and Furious มาก่อนหรือเปล่า
ผู้พันเราต้องโดดละ
โดดข้าว่าเราต้องลงที่โพชิงกิแล้วล่ะ หรือว่าจะลงบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นก็ได้
โอชิงกิ หลังไหนผู้พัน
ข้าคิดว่าข้าอาจไม่
หลังที่
โอเค
รอด
mark หลังที่ mark
ข้าคิดว่าข้าอาจไม่รอด
ผู้พันบ้านนี้มีรถ
เออ
buggy จอด
รถระเบิดด้วย
มีรถขี่ไปด้วย
เหี้ยแล้ว
เออ
เหี้ยแล้ว
ผู้พัน
รถระเบิดสดๆ
ผมถึงพื้นแล้วผู้พัน
ผมถึงพื้นแล้วแต่ผมไม่มีปืน โอ้
โอ้ เยี่ยมมากผู้พัน
ไม่มีอะไรเลย
เหมือนกันผู้พัน เป็นอะไรที่แย่มากเสียงรถมาอีก
เฮ้ย เสียงรถของนายพลกิมคิมหรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่น่าใช่
ข้าอยู่บนเขา
เวรกรรมแล้วใครวะเนี่ย
อ๋อคลิกขวาใช้
เฮ้ยข้าได้ยินเสียงเท้า เสียงเท้าท่านหรือไม่
ใครผู้พัน น่าจะเป็นผมเลยนะ ผู้พันเสียงเท้า
เสียงเท้าของจริงอันนี้
ผมมีแต่ทนาย
มันปาระเบิดมา
ผู้พันระเบิด
ข้าคิดว่าเราควรขึ้นชั้นสอง
โอเค
โอ้ระเบิดมารัวๆ เฮ้ยท่านอย่าไปทุบกระจก
หลอกมันผู้พัน ผู้พันไม่มีปืนชาร์จเลย
ผมมี เสียงรถมา
ตายผู้พัน
ข้าคาดว่าเราควรจะวิ่งแล้วแหละตอนเนี้ย วงมาเลย
มันจะดีเหรอผู้พันมันมีคนรอบยิงเราอยู่นะ
แต่วงบีบเรามาแล้วนะ
ผู้พันโดดแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก่อน ไป
โอ้ย
เจ้าเป็นผู้กล้าหาญมาก
โอ้ย
เสียงรถมาอีกแล้ว
โอ้ย
รถผ่านเราไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วผู้พันเราต้องวิ่งไปพร้อมวง
ข้าคิดว่าเรามาอยู่หลังหินนี้ได้
แย่แล้วผู้พัน
มีคนเห็นเรางั้นหรือ
ใช่ วันอยู่ขวาไป
โอ้ ตาย
เดี๋ยวผู้พันสวย วันวิ่งไปเก็บของมาผมร้อนนี่
โอเค โอ้แล้วมันตายนอกวงด้วย โอ้เฮียแล้ว
ผู้พันกินทีมอยู่ไกลเหลือเกินท่าน ขวามีคนท่าน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันกำลังจะไปชุบเพื่อนมัน ตาย
สวย
เราต้องรีบไปเก็บของนะผู้พัน มีเวลานาทีหนึ่งเราต้องรีบแล้ว
ไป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 
บ้านซ้ายมี buggy ผู้พันแล้วก็กล่อง airdrop
มีรถ
ตรงนี้ก็มีรถ
ข้าว่า เราควรใช้รถ โอ้มีคนแปดอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ใช้มินิผู้พัน
โอ้มีคนแปดสองอัน
แต่เดิมนั้นข้าไม่อยากจะเล่น AK เลย ผู้พันเราต้องรีบแล้วล่ะผมสัมผัสได้ว่าวง
ไปวิ่ง เจ้าคิดว่าเราควรใช้รถหรือไม่
ควรอย่างมากผู้พัน
ขึ้นมา เอ้าไอ้คิง เอ้า ผู้พันชิมตายตอนไหนเนี่ย
ตีมองเท่งไปแล้ว
โอ้โห กูตายตั้งแต่บนเขาอะ แม่งขึ้นมาสองตัวเลย
ผู้พันรถไล่รถไล่ผู้พันรถไล่
ข้าไม่มียาเลย ข้างหน้ามีรถ
ผู้พันแย่ละ
แย่แล้ว เราโดนข้าศึกบุก ข้าว่าเราควรขึ้นรถ
ผู้พัน ไปเร็ว
ขึ้นดิ โอ้ยข้าจะตาย
เหมือนกันผู้พัน เราต้องอ้อมวงไปไกลเลยผู้พันไม่งั้นเราตายแน่
อ้อมดีกว่า ข้าว่าเราควรจอด ที่นี่หรือไม่
ขวาผู้พันขวาหน่อย ต้นนั้นอ่ะขวา เราเหลือเวลานาทีให้ปั๊มยาผู้พันทันอยู่
ข้าไม่มียา
ข้ามี
ข้าขอยาหน่อย
แบ่งยังไงนะผู้พัน
ทิ้งมาก่อน โอ้โหโอเค เจ้าเก็บไปเลย
ผู้พันเราคงต้องรอไปแล้วล่ะ
โอเค ไป ข้าจะไม่ทิ้งเจ้า
เราจะรอดไปด้วยกันกระสุนผมร้อยเหลือน้อยมากเลย
เจ้าใช้กระสุนอะไร
ถึงเขียวผู้พัน
ข้ามีอยู่ เอาไป
แป๊บนึงผู้พัน
ข้าทิ้งไปแล้ว
ระแวงว่ะ
ข้ามาร์กไว้ให้แล้ว อุ้ย คน
คนนี้ผู้พัน
น็อกน็อกน็อกอุ้ย ข้าโดน ขวาทางนั้น ทางนั้น ทางนั้น
โอ้โหไม่โดนผู้พัน
โอ้ ที่สาม
โอ้